สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจนะครับ สามารถคลิกลิงก์ข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับ เริ่มต้นกันที่ สี่ ข้อเสนอการย้ายทีมที่อาจหาญของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมถึงดีลการแลกป็อกบากับฮาแลนด์เป็นเด็กผีต้องทำใจเกี่ยวกับข่าวลือต่างๆมากมายนะครับที่ทีมรักของตนนั้นเนี่ยเป็นข่าวกับนักเตะมากมายจนนับไม่ถ้วนในทุกๆซัมเมอร์ในตลาดการซื้อขายนักเตะรวมถึงเสียพี่มหาบิ๊กดีลนี้ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดห้าวหาญเคยดันดีลเหล่านี้ให้เกิดขึ้นมาแล้ว แล้วก็บางดีลนะครับอาจจะกำลังเกิดขึ้นให้กับแฟนๆเรดเดวิลหัวใจได้ตื่นเต้นกันรัวอีกครั้งหนึ่ง เริ่มต้นด้วยข่าวนี้กันเลยครับ อภิมหาดีลที่หนึ่งครับแลกมาร์คชิยานกับฮาแลนด์สื่อดังในประเทศสเปนนะครับอย่างมุนโตเดปอร์ติโบมีการเปิดเผยว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยกำลังคิดแผนการใหญ่หวังจะขอแลกอองโตนี่มาร์ชิยานกับฮาแลนด์นะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ฤดูกาลที่ผ่านมามาร์ชิยานนี่สามารถทำประตูในพรีเมียร์ลีกไปเพียงสี่ลูกเนื่องจากเจอโทษแบนและการบาดเจ็บตามรบกวนตลอดเรื่อยมาถ้าพูดกันตรงๆนะครับเขาไม่เคยสร้างความก้าวหน้าเป็นตัวหลักและก็ตัวความหวังให้กับทีมปีศาจแดงในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเลย นับตั้งแต่ที่เขาย้ายมาร่วมทีมด้วยความหวังว่าคนนี้แหละใช่สำหรับปีศาจแดง อุตสาห์ปาดหน้าเชลซีคว้าได้อย่างสมใจอยากเมื่อปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมาภายใต้การกุมบังเหียนของนายใหญ่อย่างมูรินโญ่นะครับเขาเกือบจะได้เก็บข้าวเก็บของออกจากโรงละครแห่งความฝันไปอยู่แล้วนะครับเนื่องจาก The Special One นะครับไม่เชื่อว่าเขาจะมีน้ำยาพอและก็ดีพอสำหรับปีศาจแดง มาวันนี้นะครับเหมือนวันเวลาของเขาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดนั้นลดน้อยลงทุกที เขาไม่ได้มีบทบาทสำคัญอะไรในทีมอีกเลยไม่รู้ว่าเขาจะย้ายออกไปจะมีใครรู้สึกบ้างไหมเขาเคยเป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งตอนนี้นะครับคาวานี่เองอายุเริ่มโรยราและก็แน่นอนว่าเขาจะไม่กลับมาหนุ่มอีกครั้งเพราะฉะนั้นนะครับเป้าหมายต่อไปสำหรับโซชาคือเดินหน้าเข้าตลาดอีกครั้งหนึ่งเพื่อหากองหน้า world class ให้กับทีมต่อไป ว่ากันว่าโซชานั้นเนี่ยกับบอร์ดบริหารปีศาจแดงได้กาหัวของฮาแลนด์นั้นเป็นเบอร์หนึ่งสำหรับการเสริมทัพในตำแหน่งกองหน้าแล้วซึ่งโซชานะครับตามที่บอกไปว่าเขาเคยทำงานด้วยกันมาแล้วนะครับในสมัยอยู่ที่สโมสรโมในบ้านเกิดของเขา โซชานี่แหละครับเป็นผู้หยิบยื่นโอกาสบนเส้นทางลูกหนังให้กับฮาแลนด์ตั้งแต่ที่ไม่มีวี่แววใดๆว่าวันหนึ่งเขาจะกลายมาเป็นซูเปอร์สตาร์ในโลกลูกหนังอย่างทุกวันนี้ ในตลาดการซื้อขายนักเตะในเดือนมกราคมในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาฮาแลนด์เองนะครับเกือบที่จะย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงอยู่แล้วแต่ทุกอย่างเนี่ยก็ไม่ได้เป็นไปตามที่แผนวางเอาไว้และสุดท้ายนะครับเขาเลือกย้ายไปเยอรมันแทนเขาจัดการยิงทั้งหมด ห้าสิบเก้า ประตูจาก หกสิบสาม เกมที่ลงสนามให้กับเสือเหลืองจนค่าตัวของเขานั้นเนี่ยพุ่งกระฉูดซะเหลือเกิน แต่รายงานยังระบุว่าค่าฉีกสัญญาของเขาจะอยู่ประมาณที่ หกสิบแปด ล้านปอนด์นะครับในซัมเมอร์หน้า จึงบอกได้เลยนะครับว่าอนาคตของเขาจะถูกตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้าอย่างแน่นอน และอาจจะได้เห็นปีศาจแดงใช้ชื่ออองโตนี่มาชิยานะครับเป็นส่วนหนึ่งของดีลการคว้าตัวของฮาแลนด์มาร่วมทัพ ต้องรอกันต่อไปนะครับว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ในโลกฟุตบอลและก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ต่อไปครับอภิมหาดีลที่สองครับ สื่อเจ้าเดิมครับจากแดนกระทิงดุเผยว่าเมื่อตอนปีที่แล้วนะครับหลังจากที่ปีศาจแดงล้มเหลวในการไล่ล่าเจดอนซันโชมาร่วมทัพพวกเขาหน้ามืดหอบเงินก้อนโตระดับหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์นะครับ ไปเคาะประตูโจเซฟมาเรียบาโตเมลซึ่งเป็นประธานสโมสรบาร์เซโลนาในขณะนั้นเพื่อขอยื่นซื้อดาวรุ่งอันซูฟาติของบาร์ซ่าแต่โดนปฏิเสธกลับมานะครับ เห็นได้ชัดว่าก่อนพวกเขาจะลงเอยกับคาวานี่ความจริงแล้วคาวานี่ไม่เคยอยู่ในแผนการทำทีมของพวกเขาเลยด้วยซ้ำไปแต่นี่อาจจะเป็นความโชคดีมากๆของปีศาจแดงที่ไม่ได้ฟาติมาร่วมทัพหลังจากนั้นเนี่ยเจ้าหนูวัยสิบแปดปีรายนี้โดนอาการบาดเจ็บเล่นงานพอกลับมาลงสนามได้อีกครั้งหนึ่งก็ไม่ได้มีผลงานที่น่าว้าวสักเท่าไหร่นัก ทำไปเพียงเจ็ดประตูจากยี่สิบสี่เกมนะครับที่เขาลงเล่นในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา นั่นแปลว่าพวกเขาได้คาวานี่มาแบบงงๆเพราะไม่ได้นักเตะตามเป้าหมายที่พวกเขาต้องการนั่นหรือ ต่อไปครับอภิมหาดีลที่สามครับกรีนวูดไปยูเวนตุส ฤดูกาล สองพันสิบเก้า และ ยี่สิบ ที่ผ่านมา กรีนวูดเองได้แจ้งเกิดอย่างเต็มตัวในสีเสื้อของปีศาจแดงแต่นักข่าวชื่อดังอย่าง แอนดี้มิทเทนนะครับแห่ง The Athletic เนี่ยอ้างว่ามาลายูเวนตุสเองนะครับเคยหวังที่จะล่อกรีนวูดเองนะครับไปจากยูไนเต็ดโดยพวกเขาเนี่ยได้ยื่นข้อเสนอสุดงามให้กับเด็กหนุ่มไม้เขียวรายนี้ได้พิจารณาแต่ท้ายสุดแล้วนะครับก็ไม่สามารถเอาชนะใจกรีนวูดที่มีเลือดปีศาจแดงในร่างกายของเขา แล้วก็โดนปฏิเสธไปพักดีแบบนี้ได้เป็นตำนานแน่นอนครับหนุ่มไม้เขียว ต่อไปครับอภิมหาดีลที่สี่ครับแลกป็อกบากับดิบาร่า เป็นอีกดีลนะครับที่เกี่ยวข้องกับมาลายูเวนตุสมีรายงานก่อนหน้านี้ว่าทัพเบียนโคเนรี่พร้อมแยกทางกับเปาโลดิบาร่าสตาร์ชาวเจนไตของพวกเขาในความพยายามของพวกเขานะครับที่อยากได้พอป็อกบากลับมาเล่นให้พวกเขาอีกครั้งหนึ่งที่เมืองตูริน โดยตอนนี้นะครับพวกเขาทั้งคู่มีอายุเจ็ดปีแล้วก็เหลือสัญญากับสโมสรต้นสังกัดของตัวเองเพียงปีเดียวเท่านั้นโดยก่อนหน้านี้มาไม่นานนะครับสื่อกีฬายักษ์ใหญ่ในอิตาลีอย่างลากาเซตเดลโลสปอร์ตนะครับแล้วก็ตุตโตสปอร์ตพร้อมใจการรายงานในทิศทางเดียวกันว่ามาลายกำลังหาทางโละดิบาร่าออกจากทีมไปแล้วก็ดิวสลับขั้วกับนักเตะมิดฟิลด์ของปีศาจแดงก็ถูกนำมาพูดถึงก็ต้องไปดูกันต่อไปนะครับว่าป็อกบาจะมีการตัดสินใจอนาคตของเขาอย่างไรในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดจะกลับมาที่อิตาลีร่วมทัพมาลายยูเวนตุสเพื่อที่จะให้ปีศาจแดงได้ตัวดิบาร่ามาแทนที่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดได้ไหมหรือเพื่อเล่นให้กับทีมเงินถุงเงินถังในลีกเอิงฝรั่งเศสอย่างเปแอสเชตามที่ข่าวลือปรากฏออกมาแทบรายวันตามต่อไปนะครับว่าดีลนี้จะจบลงอย่างไร สำหรับข่าวต่อมาฮาแลนด์ตอบแล้วนะครับหลังเชลซียื่นหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์หวังท่าไปร่วมทีม เออร์ลิงฮาแลนด์นะครับปฏิเสธรายงานข่าวเชื่อมโยงเขากับการย้ายทีมมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์นะครับไปเชลซีในช่วงซัมเมอร์นี้ แล้วก็นี่น่าจะเป็นข่าวดีอย่างเป็นทางการนะครับ ยิ่งเฉพาะฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดาวเตะทีมชาตินอร์เวย์วัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้สถาปนาตัวเองเป็นหนึ่งในกองหน้าที่น่าเกรงขามที่สุดในโลกเขายิงไปทั้งหมด สี่สิบเอ็ด ประตูจากการลงเล่น สี่สิบเอ็ด นัดรวมทุกรายการให้กับดอร์ทมุนด์เมื่อฤดูกาลที่แล้ว โดยรายงานต่างๆนะครับมีการรายงานตรงกันว่าเขาน่าจะย้ายมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีก และความสนใจของเชลซีถือว่าชัดเจนที่สุดเมื่อมีข่าวกับเชลซีได้มีการยื่นข้อเสนอมูลค่ามหาศาลที่ทำให้ฮาแลนด์นั้นกลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่แพงที่สุดตลอดกาลอย่างไรก็ตามนะครับข้อตกลงใดๆสำหรับฮาแลนด์นั้นนี่น่าจะทำให้เชลซีต้องจ่ายเงินอย่างน้อยหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ ในขณะที่ดอร์ทมุนด์ยืนกรานว่านักเตะ วัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้อยู่กับพวกเขาอย่างน้อยอีกหนึ่งฤดูกาลเมื่อถูกถามเกี่ยวกับการย้ายทีมไปที่เชลซีที่แคมป์ของดอร์ทมุนด์บัตรากัสประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับฮาแลนด์กลับบอกปัดข้อสงสัยดังกล่าวก่อนเมื่อวานนะครับผมไม่ได้พูดคุยกับเอเย่นผมเลยหนึ่งเดือนเขากล่าวว่าคุณได้คำตอบแล้ว ผมหวังว่ามันจะเป็นแค่ข่าวลือเพราะมันเป็นเงินจำนวนมากสำหรับคนคนหนึ่ง ผมมีสัญญาเหลืออีกสามปีผมสนุกกับช่วงเวลาที่นี่แต่แน่นอนว่าถ้วยนั้นเนี่ยหมายถึง แชมป์เด เอฟเบโพคานของดอร์ทมุนด์เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับมีความสำคัญเพราะนั่นคือสิ่งที่ผมต้องการคำพูดของฮาแลนด์จะเป็นแรงกระตุ้นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งยังคงมองว่าแข้งรายนี้เป็นเป้าหมายระยะยาวของพวกเขาเพราะในซัมเมอร์หน้าเนี่ยมีการติดต่อแข้งรายนี้มาร่วมทัพดูเหมือนว่าจะเป็นตัวเลือกที่สมจริงมากยิ่งขึ้นแล้วก็ชัดเจนว่าคนชาติเดียวกันกับฮาแลนด์นะครับอย่างโซชานั้นเนี่ยเป็นแฟนตัวยงของเขาหวังที่จะให้เขามาร่วมงานอีกครั้งหนึ่งโซชาด้วยกล่าวว่าเด็กคนนี้เริ่มต้นอาชีพการค้าแข้งได้อย่างยอดเยี่ยมมันเป็นเรื่องที่ดีจริงๆ ที่ได้ร่วมงานกับเขาได้เห็นศักยภาพในตัวของเขาผมรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมเล็กน้อยในการพุ่งทะยานของเขาแบบนี้ผมแน่ใจว่าฮาแลนด์นั้นจะทำประตูได้อย่างมากมายในแชมเปี้ยนลีก แล้วก็เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับโซชาก็ได้กล่าวเสริมว่า เมื่อคุณมีเด็กๆแล้วก็ผู้เล่นในฐานะโค้ชคุณจะได้ติดตามพวกเขาและผมยังติดต่อกับฮาแลนด์เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ได้เห็นเขากลายเป็นผู้เล่นแบบที่เขาอยากจะเป็นและวิธีการทำงานของเขาเพื่อพัฒนาอยู่ตลอดเวลาเขาเป็นผู้เล่นดอร์ทมุนด์ เราแค่หวังว่าเขาจะมีความสุขที่นั่นแล้วก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าชีวิตจะเกิดอะไรขึ้นบ้างภายหลังคุณก็รู้ว่าผมพูดเกี่ยวกับฮาแลนด์ไม่ได้ เพราะเขาอยู่ที่ดอร์ทมุนด์และการพูดเรื่องนั้นมากจนเกินไป ถือเป็นการไม่ให้เกียรติ นอกเหนือไปจากที่ผมได้รู้จักเขาและก็พูดคุยกับเขา ใครบ้างจะไม่สนใจเขาเมื่อหนึ่งปีที่แล้ว ทุกคนคงบอกว่าคุณอยากมีผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลก และก็ฮาแลนด์นั้นเป็นผู้เล่นชั้นนำ เมื่อช่วงต้นเดือน เซบาสเตียน เคลนะครับ หัวหน้าผู้ดูแลทีมชุดใหญ่ของดอร์ทมุนด์ยังยืนยันจุดยืนว่าฮาแลนด์นั้นจะไม่ถูกขายออกไปในซัมเมอร์นี้ ผมได้อ่านเกี่ยวกับจำนวนเงินแล้วนะครับ แต่สำหรับเราแล้วเนี่ยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในเรื่องนี้ เคลได้กล่าวว่าเรากำลังวางแผนอย่างมั่นเหมาะกับฮาแลนด์ สิ่งนี้ได้รับการสื่อสารอย่างชัดเจนกับเขา และก็ที่ปรึกษาของเขา ครับผมนี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ